สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับทีเด็ดลิ้งดูบอลวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้วันนี้ย้ายค่ายมาที่ลีกลาลีกาสเปนครับ เวลาตีสองสามสิบนาทีก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์กันฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ ศึกระหว่างเจ้าบ้านราโยบาเยกาโน่ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านตราหมีแอตมาดริดครับ อันนี้จะเป็นทางด้าน line up นักเตะที่คาดว่าจะลงในนัดนี้ครับ ตารางอัปเดตตอนนี้ราโยบาเยกาโน่ครับ อยู่อันดับที่สี่มีอยู่เจ็ดคะแนนครับ ส่วนทางด้านแอตมาดริดครับ อยู่ที่อันดับที่แปดครับ มีอยู่สี่คะแนน สถิติอ่านสี่นัดที่เจอกันทางด้านแอตมาดริดครับ ชนะไปสามเสมอไปหนึ่งครับ ทางด้านเจ้าบ้านยังเก็บชัยเมื่อเจอกับตราหมีแอตมาดริดไม่ได้นะครับ ผลงานการเล่นของเจ้าบ้านราโยบาเยกาโน่ครับ ห้านัดที่ผ่านมาสถิติการเล่นถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยไปได้สองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งครับ การเล่นสองนัดล่าสุดเป็นการเก็บชัยในลีกลาลิกาสเปนครับ ทำให้อันดับกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับที่สี่นั่นเองนะครับส่วนทางด้านผลงานแอตมาดริดห้านัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครเลยนะครับ การเล่นแบ่งเป็นชนะสองเสมอไปสามครับ จากที่การเล่นไม่แพ้ใครก็ยังมีปัญหาในการจบสกอร์อยู่นิดหน่อยครับ การเล่นนอกบ้านไม่เป็นปัญหาสำหรับทีมนี้เลยครับ เก็บชัยในนัดล่าสุดตอนเล่นในสนามกลาง เจอกับนูมานเซียครับ เก็บชัยไปได้ศูนย์ประตูต่อสองเกมนี้เปิดเรทราคามาที่ทางด้านทีมเยือนอย่างแอตมาดริดครับ ต่อไปครึ่งลูกเท่านั้นเองครับ เราได้ดูสถิติที่พบเจอกันไปแล้ว อย่างที่เห็นครับ เจ้าบ้านมีโอกาสน้อยมากครับที่จะยิงทีมเยือนอย่างแอตมาดริด ดูแล้วจะไปทางด้านเสมอนิดหน่อยครับ แม้แอตมาดริดจะติดปัญหาในการจบสกอร์ในนัดนี้นะครับ แต่ถ้าอย่างไรเขาอยากไต่อันดับขึ้นไปนะครับ เกมนี้เขาน่าจะยิงเพื่อให้ติด top five อย่างแน่นอนครับยังไงเกมนี้ลิงก์ดูบอลแนะเชียร์แอตมาดริดพิชิตชัยครับ เห็นต่างอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ